สวัสดีค่ะ จากผักกาดหอมหอมสวีเดนนะคะ วันนี้ผักกาดหอมมาอยู่ในเรือนกระจกนะคะ อากาศหนาวมาก ด้านนอกหิมะตกหนัก แล้วก็มีลูกเห็บปนด้วยนะคะ <laughs> หนาวค่ะ แบ่งปันความสดชื่นมาถึงเพื่อนๆที่รักทุกท่านเลยจ้า นี่ก่อไฟโรแมนติกค่ะ ในเตาโบราณโบราณที่คุณแรมโบ้ทำให้นะคะ มีหิมะโปรยปรายเข้ามาด้านในด้วยจ้า บรรยากาศด้านนอกนะคะ ตอนนี้สวนผักของเรา มองไม่เห็นแล้วค่ะ ถูกปกคลุมไปด้วยหิมะนะคะ พร้อมลมแรงด้วยจ้ะ เป็นไงคะ หิมะมาตกเอาในวันที่ 5 เมษายน 64 นะคะ เดือนเมษาแล้ว ยังมีหิมะหลงมาเห็นปะ แบ่งปันความฟินๆ มาถึงทุกๆท่านเลยค่ะ ที่กำลังบ่นว่าร้อนๆนะคะ เพราะว่าเดือนเมษาบ้านเรานี่จะร้อนที่สุดเลยค่ะ แต่ทางประเทศสวีเดนก็อย่างที่ท่านเห็นเนี่ยละจ้ะ โอ้ย หนาว ไปผิงไฟกันค่ะ โรแมนติก โรแมนติกจ้า สกูตเตอร์เข้ามาหลบอุ่นอยู่ในเรือนกระจกเหมือนกันจ้า แม่ๆ พ่อโบกับคุณพรตุ๊ดอยู่ในบ้านนะคะ เมื่อกี้มาดื่มกาแฟกันค่ะ เขาเข้าไปในบ้านแล้ว ผักกาดหอมบอกขอฟินๆอยู่ตรงนี้หน่อย แกบอกว่าบรื้อ <laughs> เขาคนเมืองหนาวค่ะ เขาไม่ค่อยชอบเมือง ไม่ชอบอากาศหนาว แต่ผักกาดหอมนี่ชอบค่ะ แล้วก็ดีใจที่ได้มีโอกาสได้แบ่งปันให้กับหลายๆท่านที่ไม่ได้มาสัมผัสด้วยตนเองนะคะ อู้ มือเย็นเจี๊ยบเลย โอ้ย สุดโรแมนติก <laughs> พืชผักของเราตอนนี้ก็รออากาศอย่างเดียวค่ะ ควันออกปากค่ะ ให้เห็นกันแบบนี้เลย ฟินๆเลยค่ะ ใส่หมวกผิดค่ะ โอ้ย ดีนะ มีหมวกสำรองไว้ค่ะ ลืมไป ฟินค่ะ ฟินมากๆเลยค่ะ มีความสุขมาก ไม่คิดไม่ฝันเลยค่ะ ว่าจะได้มีชีวิตที่ได้มารับ บรรยากาศแบบนี้ค่ะ <laughs> เรียกสกูตเตอร์มานั่งตรงนี้เขาไม่ยอมมาเพราะตรงนี้มันเย็นค่ะพื้นเย็น ตรงหญ้านู้นอุ่นหน่อย <laughs> เปิดไว้ชี่จะได้ให้แม่แม่เห็นด้วยอ้าวดีแท้ๆ ก็ได้เต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าเรามีปล่อง ให้อากาศออกไม่ต้องกลัวบุ้มบุ้มบัมบัม <laughs> ไม่เหมือนในบ้านเวลาก่อเราจะต้องดูวัดระดับความร้อนด้วยค่ะ ฟิน ตอนนี้ลมไม่แรงค่ะแต่หิมะก็ยังโปรยปลาย อยากจะให้ดูเตาไฟมากกว่าค่ะ ได้พูดคุยกันด้วย ฟินมากเลยค่ะ ด้านนอกขาวโพลนเลย ไม่มีอะไรจะฟินไปกว่านี้อีกแล้วค่ะ โอ้โอ้โอ้ ตอนนี้หิมะที่เขาตกมาปกคลุมแปลงผักหนามากเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวต้องมีคนส่งข้าวส่งน้ำแน่เลย <laughs> ใช่ไหมสกูตเตอร์สกูตเตอร์หลับสบายเลยเล่นหิมะชอบเขาชอบหิมะค่ะ ยังไม่อยากออกไปนะคะเพราะว่าอากาศหอมหนาวค่ะ เลยขอนั่งอยู่ตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง ถ้ามันหนาว มันหนาวแล้วมันหนาวเข้าในหัวใจแล้วร่างกายเราสั่นค่ะมันสั่น สั่นแบบ สั่นแบบว่าคุมมันไม่ได้ เราจะต้อง ให้ร่างกายเราอุ่นไว้ กาแฟก็ดื่มกับเขาไม่ค่อยเป็นค่ะ เพราะว่าผักกาดหอมมาหัดดื่มกาแฟก็ตอนมาอยู่สวีเดนนี่แหละค่ะ อยู่บ้านเราก็ดื่มแต่ของเย็นเนาะเพราะบ้านเราอากาศร้อนค่ะ พอมาอยู่เมืองหนาวก็หัดดื่มกาแฟกับเขาบ้างแต่ส่วนมากก็จะเป็นพวกทีพวก ชาค่ะ ไม่น่าเชื่อนะเดือนเมษาแล้วอ่ะหิมะตก มีลูกเห็บมาด้วยอย่างเงี้ย อากาศหลอกลวงมากเลยค่ะมีแสงแดดอยู่ดีๆเอา พอมืดปุ๊บหิมะมา พร้อมลูกเห็บ ถ้าเราเปิด ฝาด้านล่างนี้นะคะ นี่จะเป็นขี้ตุงขี้เถ้าถ้าเปิดฝา ความร้อนก็จะเข้ามาในตัวเรานี่แหละ ถ้าเราปิด นี่นะคะ ปิดอย่างเงี้ยค่ะ ความร้อนเขาก็จะกระจาย กระจายนี่เริ่มเย็นเลยตรงนี้ถ้าเปิดปุ๊บ นี่ร้อนมาถึงหน้าผักกาดหอม ควัน ก็ออกไปด้านนอก ลมพัดจนไอ้ปล่องไฟคุณแรมโบ้โยกเลยค่ะเพราะแกยังทำไม่ได้แน่นหนาทำแค่สำรอง เตาอันนี้เขาจะเป็นเตาเล็กนะคะเตา ไม่ใหญ่เหมือนกับเตาในบ้านค่ะเตาในบ้านเราก็เวลาเราตัดแล้วก็ความยาวมันได้มาตรฐานอันนี้ก็จะหาพวกเศษไม้ค่ะ เศษเล็กๆพวกนี้ค่ะ ที่มันสั้นหน่อย เอามาใส่ ถ้ามันยาวมันก็ เข้าไม่ได้แต่ถ้าเราเปิดอย่างเงี้ยถ้าเราดูแลอยู่เงี้ยเราใช้ ไม้ยาวได้ฟืนยาวได้ แต่ถ้าเรา ก่อแล้วเราปิด มันก็ต้องหาฟืนแบบเศษไม้แบบนี้ค่ะสั้นๆเขาทำ แบบว่าจัดแบบกระจุมกระจิ้มอ่ะ จัดแบบว่าโรแมนติกฟินฟินน่ารักน่ารักอย่างเงี้ยค่ะ ดูต้น หน่อไม้ฝรั่งของผักกาดหอมนะดูสิ สูงขึ้นมาแบบนี้แล้วนะคืบกว่าแล้วจ้ะ ตะมุตะมิตั้งใจว่าเดี๋ยวจะ แยกพืชผักดูค่ะ มีทั้ง เห็นไหมคะนี่มีทั้งพริกนะคะ มะเขือเทศค่ะแล้วก็แคนตาลูป เมล็ดฟักทองค่ะมะเขือ โอ้ก็หลายอย่างอยู่ค่ะนี่ก็กี่ชั้นนี่1 2 3 4 5 6 7โอ้ย8ชั้นนะคะนี่ ไม่รู้จะพอไปทำอะไรก็งงๆอยู่ก็คือเผื่อมันตายนี่แหละจ้ะ เผื่อมันไม่ขึ้นเผื่อหิมะนี่แหละเห็นไหมคะนี่ผักกาดหอม1 2 3 4 5 6 7 7ชั้นค่ะ ขึ้นมาทุกชั้นนะคะนี่ เพื่อนๆดูนะนี่ ขึ้นมายาวด้วยนะ ลืมดูหน่อย นี่ก็ไม่รู้ว่าจะเพาะทำอะไรนักหนา <laughs> โอ้ยชีวิต นี่เลยจ้า สวยงามมาก แปลงผักของเราค่ะ เรียบร้อยเลย ออกไปละ ชอบค่ะ ด้านโน้นดอกไม้สีม่วงของเราเมื่อกี้ คลิปที่แล้วยังชื่นชม สีม่วง ตอนนี้กลายเป็นหิมะไปหมดแล้ว มาลูก สกูตเตอร์นะเห็นไหม เห็นไหมดูสกูตเตอร์ซะก่อน เย็นก้นเหรอลุง ฮะ สกูตเตอร์ <laughs> เออชอบ คุณแลมโบ้ไม่รู้ว่าผักกาด
Han hör i skorsten.
แกคิดว่าผักกาดหอมไม่ได้ก่อไฟ <laughs> คิดว่าผักกาดหอมจะหนาว บ้าวะป๊าป๊า
Ska bara kan stoppa i lite sån också. Vinter mitt i sommaren.
แกบ่นอากาศ หาลากเอ้ย เขาบอกว่าคำว่าฟีฟ่าก็คือว่าเป็นคำด่านั่นแหละ ว่าอากาศไม่เป็นอย่างนี้ เดือนเมษาแล้ว <laughs> แกร้อนรนมาก แกคิดว่าผักกาดหอมหนาวอยู่
Vi ska röta skorstenen.
แกมาเอาปล่องไฟขึ้นแล้วค่ะหนูดูฟ้าแจ่มแล้วค่ะ แป๊บเดียว ฟ้าแจ่มแล้ว Tack så mycket älskling, tänka på mig.
Ja, det är klart. Tråkigt om det blir kallt. Och växterna inte.
เออเดี๋ยวขานวะ
Vadå? Elda ja.
ยะ
Ja. Bra.
แกบอกว่าแกดีใจผักกาดหอม ก่อไฟค่ะ
Ska Skutte vara inne och han vill vara ute?
ใส่ยาหัวนม แกบอกเอาสกูตเตอร์เข้าบ้านไหม เดี๋ยวต่างคนต่างทายเอา แกเอาความโรแมนติกของปล่องไฟด้านบนโน้นแจ่มแล้วแจ่มแล้ว แกเก็บภาพ ดูค่ะ แป๊บเดียว น้ำเป็นน้ำแข็งเลยมั้ง น้ำเป็นน้ำแข็งมั้งคะนี่ เกือบแล้วค่ะ นี่
Ska du bada?
<laughs> คุณจะอาบน้ำเหรอแกบอก
Jag ska se om jag kan hitta det.
ดูค่ะ ฟ้าแจ่มแล้ว ไงสกูตเตอร์ สกูตเตอร์ go in go in เข้าบ้านไป สกูตเตอร์ไม่ยอมเข้าบ้าน <laughs> สกูตเตอร์ ยอไซยะ พ่อบอกว่าไม่อะไรเหรอ บอกเออ ให้สกูตเตอร์เข้าบ้าน นี่ค่ะ หิมะตกในเดือนเมษา ค่ะ ก็แบ่งปันความสดชื่นมาถึงทุกๆท่านเลยนะคะ ที่บ่นว่าร้อนค่ะ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คนต่างแดนด้วยนะคะ ค่ะ เอาไว้พบกันในคลิปต่อไปค่ะสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณและสวัสดีจ้า